สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของปลั๊กไฟแบบนี้ใช้งานไม่ได้นะครับ ซื้อมาก็ค่อนข้างจะหลายร้อยทีเดียวนะครับ แต่ว่าทำยังไงล่ะ ถ้าเกิดว่ามันใช้ไม่ได้ เดี๋ยววันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขปัญหามาฝากนะครับ สวัสดีครับผมมิสเตอร์พีเคนะครับครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าผมจะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาปลั๊กใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะมีน็อตอยู่หกตัวนะครับ นี่น็อตหกตัวนะครับ แกะน็อตออกนะครับ พอแกะน็อตออกเสร็จแล้วปั๊บนะครับ เราเปิดออกมานะครับ เราก็จะเห็นว่าไอ้ตัวนะครับตัวนี้นะครับมันเป็นแผงวงจรอยู่นะครับ ซึ่งกระแสไฟนะครับที่มันวิ่งมาเนี่ยนะครับ มันก็จะแยกเป็นสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งก็จะมาที่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ไปตามช่องต่างๆนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับก็จะมาที่สีแดงนะครับ เนี่ยสีแดงตัวนี้ปึ๊บนะครับ โดยที่มันจะมีตัวกั้นไว้ก็คือตัวสวิตช์ตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่าปัญหาหลักที่ทุกท่านที่เจอนะครับ ก็คือปัญหาตัวนี้อาจจะเสียนะครับ เมื่อเรากดแล้วนะครับ มันจะมีสปริงข้างในนะครับ มันจะมีสปริงข้างใน ถ้ากดแล้วนะครับ มันใช้งานไม่ได้นะครับ ก็แปลว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ หรือว่าในเรื่องของสปริงข้างในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการทดสอบนะครับ ให้เราได้ทำเนินการถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ เมื่อกี้สังเกตดูนะครับว่าตอนนี้นะครับปลั๊กไฟที่เราเสียบไฟแล้วนะครับอ่าตอนนี้ผมเปิดสวิตช์ปึ๊บอ่าไฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้ไม่โชว์ ไฟตัวนี้ไม่โชว์ แต่ไฟกระแสไฟมันวิ่งนะครับอ่าเราใช้เครื่องวัดเนี่ยกระแสไฟไม่ไม่วิ่งนะครับ พอมันไม่วิ่งเสร็จแล้วปั๊บนะครับ พอเข้ามาหาตัวปลั๊กเนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือคือปัญหาที่หลาย ๆ ท่านเจอนะครับ ทีนี้เมื่อเราเอาอุปกรณ์อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าไอตัวแปลงสัญญาณอื่น ๆนะครับ มาใส่นะครับ เห็นไหมมันไม่มีเลย ใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี่ครับ ถ้าเราไม่กดแบตเนี่ยจะไม่โชว์นะครับ ทีนี้นะครับ ปัญหาของมันก็คือนะครับ ตัวที่ผมบอกไปก็คือเอาถอดปลั๊กก่อนอ่าถอดปลั๊กก่อนอ่าปัญหาแรกๆเลยนะครับ ที่เราเจอนะครับก็คือตัวสวิตช์ตัวนี้อาจจะหลุดหรือขาดหรือว่าอาจจะฟิวส์ข้างในมันอาจจะขาดตัวสปริงอาจจะใช้งานแล้วมันมันไม่เด้งทีนี้นะครับ วิธีการแก้ไขคือ เราก็หาสายไฟเส้นเล็กๆ แบบนี้นะครับ กะระยะตั้งแต่เส้นสีแดงกับตัวสีดำแค่นี้เองนะครับ อีกก็เปลือยสายทั้งสองเนี่ยนะเนี่ยตัวนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งทางเนี้ยนะครับ มาพ่วงกันกับตัวอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ต้องผ่านสวิตช์เลยนะครับ อ่านี่นะครับ นะครับก็แค่เราเอาสายไฟ เส้นเล็กๆนะครับพ่วงจากขั้วบวกนะครับจากตัวสวิตช์ก่อนที่จะเข้าสวิตช์มาสู่หลังสวิตช์นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาตัวเนี้ยพ่วงเข้าหากันโดยที่ไม่ต้องผ่านสวิตช์เลย อ่าสังเกตไหมครับว่าตอนเนี้ย ครับมันมีไฟขึ้นตรงนี้หมายถึง กระแสไฟมาเรียบร้อยนะครับเปิดหรือปิดก็ไม่สำคัญเพราะว่าเราได้ตัดสัญญาณวงจรตัวนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับให้มันกลายเป็นแบบ มาจากสายไฟ นะครับมาจากสายไฟตรงนี้แล้วก็เข้ามาสู่ตัว รูแต่ละรูได้เลยนะครับทีนี้เราก็จะทำการทดสอบนะครับ ปึ๊บ อ่าเห็นไหม อ่าโอเคทีนี้นะครับในเรื่องของการชาร์จเนี่ยถ้าเกิดว่ามันชาร์จเข้ามันจะกระพริบนะ ปึ๊บ อ่าเห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคนะครับเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ปลั๊กไฟได้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้แล้วเรียบร้อยนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าเราใช้งานได้แล้วนะครับ เราก็สามารถ นำไปประยุกต์ใช้ให้ใช้กับนี้ได้เลยเพราะว่าเราแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนอื่นก็ปิดก่อนนะครับ อ่าถอดปลั๊กนะครับแล้วก็ทำการ ประกอบคืนนะครับ โอเค โอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถแก้ไขปัญหาตัว ปลั๊กใช้งานไม่ได้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมไฟมานะครับพร้อมใช้งานนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดสวิตช์แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับท่านไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเกิดถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้าเป็นทาง TikTok นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องผมไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำ นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผมมิสเตอร์ พี เค นะครับกับรายการหนึ่งวันหนึ่งเคล็ดลับนะครับก็ขอพาทุกท่านนะครับมารู้วิธีการแก้ไขปัญหาปลั๊กใช้งานไม่ได้ไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย